ยังตีตีนคนน่ะ โอ้ย คือกระเดวกระเดวอยู่ ในตีมาหำ
มันใหญ่มาก
มีขางทางนั้นนะมันจะมาเดะยัง มีหั่นน่ะ
อิหยัง
มาดิมาดูไหมลูก เกิดกับบ่ใส่ให้คน
น้ำไม่กระเพื่อมแรงแล้วทีเนี้ย
เอากะกะกะบ่ดังเลยอันน้ำอาบน้ำซ้ำ
บ่ทางลงปานนั้น
นี่ปลา
เทื่อแล้วนี่
ขาวชอบอยู่ข้างฝั่ง
เออถือเอายืนเอายืนเอาบ่นั่น
ตามหินนี่แหละข้างหินเลย
สบายดีพี่น้อง
ชัว บาดาน่านโอ้โหฝีมือ
เอา
นั่นแล้วเยี่ยมเลย
ทีมซะทีมซะมันสิ
ใช่พี่นกในไลน์แล้ว
ครับฮะ นี่หมอลำหนึ่งตัวครับ
โอ้ยังบ่ได้พอละ
เซียน บอก
ฮะ พอดาพ่อแล้วสันทานโดสัน
เอายังไม่พอลาบบ่
โอ้ยหันกันเลยสองสามตัวนี่พอละ พอละแต่ไม่พอกิน ดึงดึงดึงละทูจ้าแล้วละบอกพอน้ำ
คือจ้าคือจ้าสบายดีพี่น้อง
เพาะ บ่ไกลบ่ไกล เด็กมา เอาเร็วเอาเร็วมาหาพี่มา น้อยอย่าไล่น้อง
น้องที่โต๊ะนะ
ขี้พุ่นป้า ก็ได้แค่บาทนี่
มา
หมานแล้วครับ
มีแต่ปลานิน
หวานปลานิลสิ
เอาก็บ่เอาเลยจ้ะ
มีสร้อย
พี่ ปลานิน
ปล่อยเอาเมื่อนะ บ่มีนาก่อน
มันยังไม่มีอะไรมาใส่ไง
ครับยังมีที่ใส่
มันไกลเผื่อรถ
กระถางนี่เอาหน้ามันนี่แหละใส่ไป
เดี๋ยวมันจะตาย เดี๋ยวพรุ่งวันหน้าก่อนจะเอากระถางมาใส่เอา พุยเลยนี่นานะใส่น้ำสักครึ่งพุย
แล้ว
แล้วก็เอาลงไปปล่อยที่สระผม ทีหน้าถ้ามันหลายตัวก็จัดเลยครับ
เดี๋ยวตรงนี้เพราะมันมีลูกตามแผนลูกเพจเต้าเด้
อ่ะเจ้าเนี่ยมันติดอันเนี้ย
ไม่เหมือน มันไม่ได้ทำมันใหญ่อยู่แต่ว่ามันนั่น
มันไม่แพร่พันธุ์เนาะ สระผมมันจะใหญ่กว่านี้โอ้ครับถ้าไปปล่อย
ค่ะ
เวลาเราอยากกินว่า
ถ้าต่ำก็ระดับนี้แหละครับ
ปูนหมดอีก
ไหนเราอยากกินแล้วก็ไม่ต้องเสียดายอย่างนี้นะเพราะลูกมันเยอะ
ครับ
ลูกมันเยอะ
มีกระปูด้วยพอเอากระปู
ไม่ได้เนาะ
ไอ้นั่น ไอ้กินไม่กล้ากินเพราะอะไรเพราะไอ้ปลาทำมันก็ไม่โตกินมันก็หมดมันมีแค่พันให้มันนั่นไง
เอาปู
มันเสียดาย อันนี้แป๊บเดียวนะ
อ้าวผมจะเอาไป
ตกน้ำตกน้ำ
เอาปูด้วยเอาปู
มาแล้ว
เนี่ยปูตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
ยังตีข่อยเห็นยัง เออ
ไหนจะกินยังไงมันก็
บ่
มีแค่พันตลอด
เอาผิดใจกันมื้อใดคือมาตีกัน
เพราะแป๊บเดียวมันก็ขายแล้ว
ไปจ้ากันไก คือได้มาเงาะ
ตุจ้าลูกตุจ้า
ฮะ
ตุจ้า
จ้าเร็วๆ กระยันตีดากะ มาแล้วมาตีจ้าบ่เฮ้ย
อย่าพาน้องเล่นไม้
ได้ปูดาม
หยัง หยัง
ไหนไปเทียบไปส่งคู่กับแม่เมื่อคืนน่ะวันก่อนน่ะได้กี่ตัว
โอ้ได้มากได้เยอะแต่ช่วงนี้ปูมันไข่แล้วแม่มันมีลูกอยู่ในท้องแล้ว
ไม่เห็นเอามาเลย
นู่นอยู่ในคุกข้างบนน่ะเราเอามาได้เท่าไหร่วันนั้น
จะเอามาจีเหรอเอามาจีกินทั้งลูกมาเหรอ
งัวคุยหามาแล้วบ่ไหลมาปลุกตะเวนเด้อ
เอามาแหละ ทำให้ถึง จีแล้วก็ตามปู
อย่าไล่นอกนะลอย เมื่อนักเรียนจะสิตามหัว
ก็ว่าฟ้าว่าทำว่าเอาเชือกไปได้แทงเข้าควายไปดอกเห็น
อันตรายนะเนี่ยถ้า ได้ลัง
ว่าเลย
สีลังอะไร
แต่นี่นะประเทศ
เนี่ยมันกัดขาดหมดนะถ้าตัว
ห่วยก็ไปซื้อมาหน่อยแล้ว
ใหญ่
เอาขนาดได้เอาเชือกไปได้เอาเชือก
เออ จับ แหขาดนะไม่ธรรมดานะ
ถามเซียนตี้นั่นน่ะ
ผมเนี่ยอย่าง
เซียนผู้มันสิแทง
เออจริงสุดยอดเลย
แป๊บเดียวผม ไม่ปลดออกสักที
แล้วมันเสือกใหญ่เสือกน้อย
ขาด
ขาด ผมว่า ถ้าพันทางนั้นน่ะเสร็จแน่นอน
หมดแล้ว
แน่นอน
อ่ะไป
เดี๋ยวผมจะปลดไปหน่อยนะ
ไป
จะเอาไปอยู่แล้ว
ไป
ทีเดียว เอาเลย
ไม่ได้
มันจะไม่ได้เทียมันยังไม่พอเลย <laughs> ยังไม่ได้พอ10 ตัวเลย
เดี๋ยวหนูขอจับพี่แป๊บนึง
แล้วไปทางไหนหมดปลานะ
ผู้แล้ววิทย์วันศิล
ฮะ
มื้อผู้แล้วจังจับ
ออกไปออกไป
ไหน
คุ้ยนะ
เนาะ กระสวนนะ
อืม
พวกโดนติอะไรวะเลือดออกเลย เอาปลาดินแทงงี้ดีกว่า
บ่พ้นออกแล้วฝนสิ
จ๊ะเอ๋
เมื่อบ่พ้นสิตกแล้วบ่
ตกบ่
แล้วแจ้งให้ขอด้วยสิมือเงิน
มา ระวังนะพูดไอ้พี่เทนลงน้ำอ่ะ
มานะหนึ่ง
เอาเลย
สองสาม
1 3 1 3 2ไม่ต้อง
ตัวไปมือไหนใคร
ไป
เกือบเอาชีวิตไม่รอดใครบอกว่า
น่าน
อ้าโตสัว
น่านปลากระโดด
เป็นไรอะทำไมไม่ไปอะ
เป็นไร
ไข่ป่ะ
บอกไม่ค่อยสนุกบอกไม่สนุก
มามามาไปเทนะ
เดี๋ยวเพิ่งมา ปลาใหญ่มันดึง
อะไรปลาใหญ่อ่ะ
โอ้ย ยุกเลย
อะไรลึกๆนะ
ตัวน้อยมาก
มาเร็วมาเร็วเบิ่งคู่ป่าได้ออกไกลๆให้เนี่ย
อ้าวนี่เห็นไหมมีอบด้วยนี่
ก็สิลงงุมกัน
เห็นไหมลูกลุงอบด้วย
สองตัวเอ้า ไหนอะหัวโตเปล่า
อุ้ยบักขี้เด้อ เอาแข่งไงมึงเอ้ย
โตไหม
ฮะไม่
ไม่เอาหัวโตเอาแต่หัวเล็ก
เอาหัวโป
อย่าเพิ่งมาตรงนี้นะ
เดี๋ยวเป็นคน
เด่นอย่าเพิ่งมาทางนี้นะเด่นอย่าเพิ่งมาตรงมุมนี้เขาจะให้ดาววัดตรงมุมนี้แหละ
นายอย่าเพิ่งไปตรงนั้น ชิโร่ไอ้เราชิโร่ ชิโร่
อยากนอนบ่คำ มองไปจะเข้ากล้องปานใดลูกก็พอ บอกว่าอย่าปีนกล้องมาหาข่อยเฮ้ยว่าซั่น FC ว่ามีแต่อุ้มลูกว่าซั่น บาดอุ้มก็อุ้มพี่น้องเอ้ยบาดปล่อยก็ปล่อยบ่แม่นสิอุ้มตลอด24ชั่วโมง
มันลงใส่หูอ่ะ
มันก็จะเขินๆนี่ดอก <laughs> ละหันมาละ
น้ำชอบอยู่ตาม ข้างรากไม้
เป็น
เดี๋ยวเพิ่งมานะครับ เอาเลยปลาใหญ่เลยนะ
นั่นแหละสวย ปลาตัวเอฟเลย
นี่ปลามันกำลังจะเข้า
เดี๋ยวเพิ่งมานะครับ
ปลาตัวผู้กับตัวเมีย
มาเหยียบแขนเขา
โอ้บาปนะ อ้าว
ค่อยๆว่ายอย่างนี้สิน้ำอย่างนี้ ดีดไปเรื่อยๆข้างหน้าน่ะมือหนูน่ะเอาไว้
ได้หรือเปล่า นายเพิ่งมาเพิ่ง
มานะ
ไปยุดจ้ะ
มาก่อนนะ มานะ
งักงักตุ๊บ
เออมันงับงับ
มีแต่ตัวน้อย น่าจะมีแต่ตัวน้อย
มีหินด้วย
ไหนอ่ะ
ลุงกำลังลอยไป ไม่มีเลยโอ้มีอยู่นี่
ไหนปลาขาวอ่ะเอาตัวมา
นี่นี่แล้วก็นี่ เดี๋ยวมานิน
มันตายนะไก่เอ้ย เอื่อยหล่อนะ มันอยากเมื่อเล่นก่อน
ปูนังจะได้เออ
ได้กี่ตัวมีกี่ตัวปลาขาว
ระวังด้วยพี่เต้
ปลาขาวกี่ตัวลูก
โดนกระปูหนีบเปล่า
อุ้ยไม่โดนปนินเบาๆดึงมาขนาดนี้
โทษทีโทษที
โน่
พามนห้องบ่
เอารอบหรือเสียงรถ
เดี๋ยวเขาสะพานเปล่า
ได้
ไม่ได้เพราะอ่ะโอ้ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาสะพานเปล่า
เมื่อบ่หน่อย เมื่อคือนอน
ตรงนี้ออกเลย
ตดจับไก่ก่อน
ถ้าปลา
น้อยจ้ามาสิตดจับไก่
ฮะ
น้อยใหญ่ไหลนอกนะร้อย
น้อยอะไรน้องลูก
มันเล่นเจ้าสิหากล่มเลยค่ะ
พอพี่มันดึงขาหนู
แน่แน่อย่าดึงขาในกันในน้ำไม่เอา
ไม่ได้ดึงจับ
ทำไม
อย่าหยอกกันพี่เต้น
ไอ้ว่ายไปที่
ร้อยอะไรน้องลูก
ทำให้หยอกกันในน้ำ
ไป
อะไรน้อง
ไม่ได้ไม่ได้
จนหัวสิ
ต้องหนีไปอยู่ทางรากไม้นั่นก่อน ปลาขาวไม่ข้างฝั่ง
ไปไปเลย
แถวกลางฝั่งเลย
อย่าไปเล่นมันมานะลูก
ไม่ได้ว่ะ ไปไป
นี่หานี่กำลังดี
กำลัง
ไปพาลงนี่ ลงมา
ลงมาจับแล้ว
อ้วนทั้งเลย ปลามัน มันก็เริ่มผอมแล้วมั้ยเนี่ยแต่มันยังกินเยอะมันเริ่มผอม
อายเมื่อแล้ว <laughs> สิน สิน
No, no, no.
แล่นแล่นใครไล่แล้ว แล่นมันไล่แล้วนะ <laughs> แล่นไม่ไหว อีร้อยร้อยตามน้องนะร้อย
อุ้ย ปลากระโดด
ปลาอะไรกระโดด
ปลากระโดดเมื่อกี้
งักงักงัก ทึ่ม
มาถึงเลย
เนาะ แล้วปลาตัวใหญ่ไปไหนหมด
หายตัว
ได้10 ตัวเองถึงหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เล่นน้ำมันก็ปลามันก็แตกหมดแล้วเนี่ย ปลามันวิ่งหนีหมดแล้ว นั่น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 เห็นไหมน่ะ ปลาอะไร
นิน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 
ตัวนี้ล้วนๆ
เอาออก <laughs> นั่นน่ะ
แต่มีตัวกินได้อยู่
ได้ปะ
หนึ่งตัวเพราะว่าสองสามตัว
เช่นช่วยแกะทิมเทนเร็ว ไม่
เฮ้ยปู ปูปูมาตัวนี้แล้ว
อ้าวน้ำกำลังมาอีกครั้ง หายรถหายรถชัก ชักมา มามามาเลยน้ำไอ้ <laughs>
เวลาอยากให้ออกมันอยากจะออก
กินหัวอาหารหลายบ่คือท้องเพะแท้
ไข่มั้ง
สาร
ไข่บ่
ไข่มันยังไม่เริ่มหมดไข่ที่ไหน
ปลาปลา
เอ้า
ปลา
นี่คือยังไม่ตื่นฮะ
ว่ามันจะปลาเขากระทั่งลูก
ข้าวต่อไป
พ่อหรือปลา
นี่นะมันตัวน้อย
โอ้ยเอาไปลายกับเกิดสภาพ แล้วก็เป็นนั่นก็
ว่าอยากกินนำ
โอ้
ปลามาเฮือนไป
ปลาเฮือนปะ
อยากจะออก
ปลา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 
ไปเลย
เออปลาปลา
ไปแม่ก็สิไป
ปินกันสิมา
มันบริสุทธิ์กับแม่เด้อ
ละจับบ่ได้มันขาว
ไปเลย
สองสาม
ลอยมาเฮือนไป
สองสามครั้ง
ไปไปแม่ก็สิเมื่อนั่น
นี่แม่เข้าไปนี่ เออปลา
น้อยมาน้อย
บ่ได้จังเอาบ่ได้จัง
น้องห้องนี่
น้องเอ้ยพาไปเล่น
เขามันป่อง
บ่
ไอ้ตีมันพละได้นี่ ขอพละนี่ ขอพละได้นี่
ไปกับไปกับไก่นะ
บ่ได้ไกล
จะไม่ห้อง มาเด้อน้อยมาเด้อไปเทือนไป ไปกินน้ำเย็นได้เหรอ ห้องมันดูด้วย มาเด้อมาเด้อจ้ะ
มาได้มาได้
เหนียวให้ลูกเขาหาย ล้างเหงื่อได้ไหม
กันสิค่ะ
ห้องปากไก่ด้วยเหรอ
ไก่ไก่
นะครับห้องปากไก่ดู เปาะเปาะ แม่แม่
บ่ได้พ่ออยู่บ่ได้
ยังเลยขนาด ลาละป้าลุง บ้านแล้วมะม่วงทุบพ่อใหญ่นะเฮ้ย พอกันฉิบหนาพ่อซิน พ่อซินเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวมา เบิ้ง <laughs> เบิ้งผัวอยู่ว่าพังควบให้เรียกเรียว ฮะ <laughs>
ไปเถอะมันจีไปหาปูผู้ควายไปได้เลย
ก็น้ำอยู่เนี่ย
นี่มืออื่นสิผมไปโรงเรียน
ไปยัง ผีไปผูกงัวผูกกล้วยเลยได้ชิ้นจะไปใส่อีก ร้อย บอกดีๆลูก บอกมีซี
ได้ป้าลุงผักเบิ่งผักส้มสองน้องสาวหล่าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เลยป้าลุง
พอชินบัดนี้พอชินพาลูกล่าเลย
ลาเลยพี่น้องพอกันใหม่สัปดาห์สบายดี
โอ้ยังเกาะ
พอกันใหม่คลิปหน้า
ซาดนะโอ้ย จะบอกเจาะนะ
พอมาคลิปหรือมันเป็นครับ
ครับนะ
พอกันไปครับ
เนาะก็ได้ว่า ซาดนะโธ่ เย็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย